ขั้นแรกเราจะไปขัดรถก่อนนะเพื่อความสะอาด
ขารอบเดียวคือเวอร์มากเลยครับ จิ้มทีเดียวหายหมด
เนี่ยโอ้โหครับ พิเศษ จ้างได้นะครับค่าขัดห้าร้อยขัดทีเดียวสะอาดแน่นอน
เวอร์มาก เวอร์มากครับ
ไร้ฝุ่นไร้รอย
โคตรเวอร์
ไร้ฝุ่นไร้รอยนะครับไร้ฝุ่นละออง
ขอทีเดียว
อะไรวะเนี่ย ใส่ใส่ไปก่อน ใส่ให้หมดนะฮะ
ล้อจมครับฮัลโหล
Boy, what the hell, boy?
เป็นเกมที่ไม่ดี
แล้วคุณแล้วคุณจะฮัลโหลทำไมครับไม่มีใครคุยกับคุณนะ ผมก็ได้ยินคุณอยู่จะฮัลโหลทำไมฮะ ครับคุณต้านผมไม่เข้าใจฮัลโหลทำไม
<laughs> ไม่รู้
บอกฮัลโหลทำไมขำเฉยวะ ไอ้อะไรวะ โลกนี้ช่างมีอะไรเข้าใจยาก
เมื่อน้ำหายแล้ว
คือ เอ้ยติดยากติดเย็น นี่เขาอ่านว่าอะไรฮะ The is the with the Surface us นะฮะก็ประมาณว่าโคมตาย
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็อะไรนะ ช่องช่องใส่ ใส่ตรงนี้นะผม ถ้าไม่ใส่มันจะโล่ง ส่วนถังนี่ก็ ใส่หัวโป้มึงอะ <laughs> ไปไหนแล้ววะอ๋อตรงนี้ ผมสามารถโยนถังนี้ขึ้นฟ้าได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมฮะมันหนักแล้วฮะ
ใช่ครับ
โอ้มันหนักตามน้ำหนัก เกมนี้ไม่ได้เวอร์
แต่แต่แต่นี่เบามากเลยครับนี่ ลอย
เฮ้ยเฮ้ยคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้มันโปโป นี่นะ ติดอย่างนี้มันมันแปลว่าใช้ได้ไหมหรือว่ามันจะมันจะตก
ไม่ได้ครับมันกัด
กูถามว่าจะได้มันได้หรือมันจะตกไอ้สัตว์
มันใช้ไม่ได้
โอเคครับใช้ไม่ได้ใช่ไหมฮะใช้ไม่ได้ก็
นะครับ
ทิ้งไปครับผม แล้วผมต้องใช้อะไรมาใส่ฮะ
ไม่รู้ครับ เดาเอา
เดาทำเตี่ยอะไรละ
นี่ตรงนี้ครับตรงนี้นี่แท่งยาวๆนี่ครับใส่ไปเลย
แท่งยาวๆหมายถึงท่อนเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับ ยิ่งยาวยิ่งดีจะยิ่งได้ไกล
เออ ยิ่งไอสัตว์หลุด โอ้ยเย้ย เออ
เขาขับเป็นไหมน่ะ
โอ้ นี่เขาจะจอดตรงนี้เออไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยเปิดมาแล้วนะครับตอนนี้โอ้ย
เฮ้ย
คุณ
ผีบ้าผีบ้า
คุณคุณออกมาครับคุณออกมาครับ
ผมเจอผีบ้า
คุณก็ออกมาสิครับคุณจะไปให้มันตีทำแมวเลยนะฮะ
นี่ผมมีไซเรน แจ้งตำรวจกัน
เฮ้ยเฮ้ยมันมันออกมาได้ด้วยเนี่ย นี่หายผมนึกว่ามันออกมาไม่ได้ คุณรอไว้นะคุณตั้นผมจะเอาของ
นะครับนะครับผมก็จะล่วงเหมือนกันครับ
ผมบอกว่าให้ล่อไม่ใช่ให้ล่วง
โอ้ย โอ้ยจิ้มก่อนจิ้มก่อน
เว้ยคุณว่ามันตีผมฮะ ผมสามารถขับสเก็ตบอร์ดได้ไหม
ยกไปเลยครับ
กูถามว่าขับเลยไหมเหี้ย นี่ตอบคุณนี่ตอบไม่ตรงคำถามผมเลยนะฮะ ชิบหายมันมันบินครับมันบิว
มันมันบังหน้ารถครับฮัลโหลผมไม่เห็น ยังยังพ้นไม่สุดนะครับ
เอ้ยพ่นพ่นจุดเดียวแต่เหลืองทั้งคัน ลองพ่นฟันคุณ
นี่ครับ ยัง
คุณพ่นฟันตัวเองด้วยปะเนี่ยทำไมฟันเหลือง <laughs>
นี่ครับผมนี่ผมผมเจอไฟเออที่แสบตาที่สุดในโลกแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยคุณคุณเมื่อกี้คุณพูดภาษาอะไรครับคุณเหน่อเหรอฮะ
ไอ้ ปอกินยัง
โอเคเจอบ้านนะฮะ เอ้ยทำไมท้องฟ้าเป็นสีเนี่ยร้อนใช่ไหมฮะ
อันนี้อันใช่ครับฤดูร้อน
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
ไปใกล้
อ่าคุณตั้นคุณคุณเปลี่ยนให้หน่อยเดี๋ยวผมจะยกของมาเพิ่ม
ๆผมผมเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ
เนี่ยเอาแก๊สไปขายได้ด้วยเนี่ยเอาขายให้หมดเลย
เตาแก๊ส
แล้วคือรถตอนนี้ก็คือแบบ เหมือนรถขนขยะฮะ โอ้โห เมื่อไหร่จะ
อุ้ยแก๊สเติมแก๊สก่อนเติมรถก่อนเอาไว้เติมรถ
รถเราใช้แก๊สเหรอรถเราไม่ใช่น้ำมันเหรอเนี่ย
ใช่ใช่แก๊ส
ฮะ
ลองดูดิแก๊ส
มันมีสองระบบเหรอทั้งแก๊สทั้งน้ำมันเหรอเนี่ย
นะครับ
โอ้โห
ทั้งแก๊สทั้งบัก
กึ่งน้ำมันกึ่งแก๊ส
ไปกันเลยของล้มนะครับ
โอ้ยโอ้ยเราเราเมื่อกี้ เมื่อกี้คุณทำอะไรฮะ
ล้ม
ไหนฮะรอมินิน
นี่นี่เนี่ยล้อเนี่ย
โอเคฮะ
ลองอ่าน
โอเคฮะ
นะ
ล้อ
ลามิลิน
นิดดินยังไงวะไอ้เหี้ย
ป่ะ ไอเป็นที่เป็นหุ่นยางขาวๆใช่ไหมครับ
มิก มิกเคลไม่ใช่เหรอวะมิกวีว มิก
ไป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 
ไอ้โง่สองตัวพวกมึงอ่านไรของพวกมึง มันอ่านว่ามิเชลินไอ้ควาย
เดี๋ยวผมดูให้ครับ
ผมเติม ผมเติมแก๊สอะครับ
โอเคครับคุณเติมผิดคุณเติมน้ำมันเครื่องเข้าน้ำมันรถค่ะ
แล้วผมต้องเติมน้ำมันเครื่องตรงไหนฮะ
คุณคุณเติมน้ำมันเครื่องเข้าเครื่องครับอันนี้คุณเติมน้ำมันเครื่องเข้าเออน้ำมัน <laughs>
แล้วผมต้องเติมเข้าตรงไหนนะ
คือตอนนี้คุณไปไม่รอดแล้ว <laughs>